คนรู้จักเราก็สิได้ไปเจาะได้
ครับ
แต่ว่าก็มีประปรายอยู่ไอ้
ครับ
นี่เราไหมค่ะ
อันนี้ใส่ปุ๋ยหยังพี่นี่
อันนี้ปุ๋ยเอค่ะตัวนี้เป็นปุ๋ยเอ
ปุ๋ยเอเนาะครับ
ปุ๋ยเอเราใส่3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรค่ะ
3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร
ค่ะแต่ว่าเราสิใส่ รอบเดียวเราบ่ใส่สองรอบก็เลยใส่อยู่รวมทั้งเบ็ดเสร็จแล้วมันอยู่ที่90 ซีซีค่ะ 90 ซีซีคือจบเลยเราไม่ต้องมาใส่เพิ่มเติมเมื่อสิมาค่ะ
ครับ
พอดีกะเอาถ้วยกะ ถ้ามีถ้วยกะตวง ของ เป็นการ ไอเพิ่มความหวานให้กับผักไหมค่ะ ประมาณนี้ค่ะเขาใส่ไปบ่หลายค่ะ
อืม
แค่20 ถึง 30 ซีซีค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
สูตรเด็ดที่นี่เนาะน้ำขี้เถ้าแกลบนี่เนาะ
ค่ะมัน แม่นค่ะ มันเป็นสูตรของ คิดเอาเองค่ะ
ครับ ขี้เถ้าอีหยังครับขี้เถ้าอีหยังก็ได้
ขี้เถ้าใน ขี้เถ้าหยังก็ได้ค่ะ ที่เราใส่ในครัวเรือนเรานั่นแหละ เราเอามาแช่น้ำไว้
อืม
คืนหนึ่งเราเอาสองถ้วย เอาน้ำขี้เถ้าสองถ้วยอย่างสิไหมคะแล้วเอาใส่น้ำจากไอ้สี่ถ้วยค่ะ เอาน้ำสี่ถ้วย บัดนี้เราก็แช่ไว้คืนหนึ่งก็กรองเอาน้ำใสมันแบบนี้ค่ะ ช่วงแรกๆบ่รู้บ่ทันได้รู้กับรสชาติเปลี่ยนรสชาติแปลกๆไปอยู่ประมาณนี้ค่ะ บัดพอได้ลองใส่ตัวนี้แล้ว มันแซ่บไหมคะ
อืม สูตรเด็ดน้ำขี้เถ้านี่จะเฮ็ดให้ผักรสชาติหวานกรอบดีนะครับรสเฟื่อนจะหายเลยเนาะ
หวานค่ะ ค่ะ
อืม
บัดนี้เฮ็ดให้รสชาติหวานแล้วก็ป้องกันเชื้อราได้นำค่ะ เชื้อราในรากผักค่ะ
นี่ก็คือกล้าพันธุ์ผักนะครับ ที่เพาะได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ เพิ่นก็เตรียมไว้นะครับ ให้เกิดรายได้ ในทุกอาทิตย์นะครับ มันคือการระบบการจัดการที่ดีนะครับจั่งสิได้เกิดรายได้ อย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่คือผัก พร้อมที่จะลงปลูกแล้วครับ นี่ก็ปลูกได้1อาทิตย์พอดีนะครับ การปลูกผักแบบนี้จะได้ความสะดวกสบายนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้รดน้ำนะครับ ตัดปัญหาการรดน้ำได้หลายเลยล่ะครับ บ่ได้ดูแลอิหยังพร้อมครับ สะดวกสบายนะครับ บ่ต้องปวดหลังปวดแอวไปแบกฝุ่นแบกดินมาปลูกนะครับ ในส่วนนี้ก็พร้อมที่จะนำไปจำหน่ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับ ประมาณ 40 วันนะครับ ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดมีความสนใจนะครับ เข้ามาแวะมาชมได้นะครับ ติดต่อพี่ได้ เพิ่นได้เลยนะครับ พี่ขวัญ บ้านโคกไร่ วาปีปทุม มหาสารคามนะครับ เส้นถนนสายวาปีมหาสารคามเด้อครับ ติดบ้านหนองหว้านะครับ พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหนุ่มเกษตรผู้ไทด้วยเด้อครับ